อาทิตตชาดกว่าด้วยผู้ฉลาดเลือกถวายทานพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันทรงปรารภอสถิตทานจึงได้ตรัสเรื่องนี้มีคำเริ่มต้นว่าอาทิตตัสสมือดังนี้ เรื่องอสถิตสทานมีเนื้อความพิสดารในอรรถกถามหาโควินทสูตร ก็ในวันที่สองจากวันที่พระเจ้าโกศลถวายอสถิตสทานแล้วภิกษุทั้งหลายสนทนากันในโรงธรรมสภาว่าอาวุโสทั้งหลายพระเจ้าโกศลทรงฉลาดเลือกเนื้อนาบุญอันประเสริฐถวายมหาทานแด่อริยสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข พระศาสดาเสด็จมาแล้วตรัสถามว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายบัดนี้พวกเธอนั่งสนทนากันด้วยเรื่องอะไร เมื่อภิกษุเหล่านั้นกราบทูลให้ทรงทราบแล้วตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายการเลือกถวายทานในเนื้อนาบุญอันสูงยิ่งของพระเจ้าโกศลไม่น่าอัศจรรย์โบราณกบัณฑิตก็ได้เลือกเฟ้นแล้วจึงได้ถวายมหาทานเหมือนกัน ดังนี้แล้วทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาสาธกดังต่อไปนี้ในอดีตการพระเจ้าพรวมหาราชครองราชสมบัติในเพรุวนครศรีวิรัตทรงบำเพ็ญทศพิธราชธรรมสงเคราะห์มหาชนด้วยสังคหวัตถุสี่ทรงดำรงอยู่ในฐานะ เป็นมารดาบิดาของมหาชนได้ให้ทานแก่คนกำพร้าวนิพกและยาจกทั้งหลายมากมายพระองค์มีอัครมเหสีพระนามว่าสมุทวิชยาเป็นบัณฑิตสมบูรณ์ด้วยญาณ วันหนึ่งพระเจ้าพรวมหาราชเสด็จทอดพระเนตรโรงทานทรงพระดำริว่าปฏิคาหกทั้งหลายล้วนเป็นผู้ทุศีลเหลวไหลบริโภคทานของเราข้อนั้นไม่ทำให้เรายินดีเลยเราใคร่จะถวายทานแด่พระปัจเจกพุทธเจ้าผู้มีศีล เป็นอัคทักขิไณยบุคคลแต่ท่านเหล่านั้นอยู่ในหิมวันตะประเทศใครหนอจักไปนิมนต์ท่านมาได้เราจักส่งใครไปนิมนต์ได้ทรงพระดำริดังนี้แล้วได้ตรัสบอกความนั้นแด่พระเทวี ลำดับนั้นพระเทวีได้ทูลพระราชาว่าข้าแต่พระองค์ขอพระองค์อย่าทรงวิตกเลยเราจักส่งดอกไม้ไปนิมนต์พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายด้วยกำลังทานที่จะพึงถวายกำลังศีลและกำลังความสัตย์ของเราทั้งหลาย ครั้นพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายมาถึงแล้วจึงจักถวายทานที่สมบูรณ์ด้วยบริขารทุกอย่างพระราชาทรงรับสั่งว่าดีแล้วดังนี้แล้วรับสั่งให้ตีกลองประกาศว่าชาวพระนครทั้งสิ้นจงสมาทานศีล ส่วนพระองค์เองพร้อมด้วยราชบริพารก็ทรงอธิษฐานองค์แห่งอุโบสถบำเพ็ญมหาทานแล้วให้ราชบุรุษถือกระเช้าทองใส่ดอกมะลิเต็มเสด็จลงจากปราสาทประทับที่พระลานหลวงทรงกราบเบญจางคประดิษฐ์เหนือพื้นดิน แล้วผินพระพักไปทางทิศปราจีนถวายนมัสการแล้วประกาศว่าข้าพเจ้าขอนมัสการพระอรหันต์ทั้งหลายในทิศปราจีนถ้าคุณความดีอะไรอะไรของข้าพเจ้ามีอยู่ไซขอท่านทั้งหลายจงอนุเคราะห์พวกข้าพเจ้า โปรดมารับภิกษาหารของข้าพเจ้าทั้งหลายเถิดประกาศดังนี้แล้วทรงซัดดอกมะลิไป7 กำมือ ในวันรุ่งขึ้นไม่มีพระปัจเจกพุทธเจ้ามาเพราะในทิศปราจีนไม่มีพระปัจเจกพุทธเจ้าในวันที่สองทรงนมัสการไปทางทิศทักษิณก็หามีพระปัจเจกพุทธเจ้ามาไม่ วันที่สามทรงนมัสการไปทางทิศปัจฉิมก็หามีพระปัจเจกพุทธเจ้ามาไม่ วันที่สี่ทรงนมัสการไปทางทิศอุดรก็แหละครั้นทรงนมัสการแล้วทรงซัดดอกมะลิไป7 กำมืออธิษฐานว่าขอพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายที่อยู่ในหิมวันตะประเทศด้านทิศอุดรจงมารับภิกษาหารของข้าพเจ้า ดอกมะลิได้ลอยไปตกลงเหนือพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย500 องค์ที่เงื้อมภูเขานันทมูลกะ พระปัจเจกพุทธเจ้าเหล่านั้นพิจารณาดูก็รู้ว่าพระราชานิมนต์ วันรุ่งขึ้นจึงเรียกพระปัจเจกพุทธเจ้ามา7 องค์แล้วกล่าวว่าแน่ท่านผู้เช่นกับด้วยเราพระราชานิมนต์ท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงสงเคราะห์พระราชาเถิดพระปัจเจกพุทธเจ้าเหล่านั้นเหาะมาลงที่ประตูพระราชวัง พระเจ้าพรวมหาราชทอดพระเนตรเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าเหล่านั้นแล้วทรงโสมนัสนมัสการแล้วนิมนต์ขึ้นปราสาททรงสักการะบูชาเป็นการใหญ่แล้วถวายทานครั้นฉันเสร็จแล้วได้นิมนต์ให้มาฉันวันต่อต่อไปอีกจนครบ6 วัน ในวันที่7ทรงจัดแจงบริขารทานทุกอย่างแต่งตั้งเตียงต่างที่วิจิตรด้วยแก้ว7ประการทรงวางเครื่องสมณบริโภคทั้งปวงมีไตรจีวรเป็นต้นในสำนักของพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้ง7พระองค์ถวายนมัสการตรัสว่า ข้าพเจ้าขอถวายบริขารเหล่านี้ทั้งหมดแด่พระคุณเจ้าทั้งหลายเมื่อพระปัจเจกพุทธเจ้าเหล่านั้นฉันเสร็จแล้วพระราชาและพระเทวีทั้งสองพระองค์ประทับยืนนมัสการอยู่ ลำดับนั้นพระปัจเจกพุทธเจ้าผู้เป็นใหญ่ในหมู่เมื่อจะอนุโมทนาแด่พระราชาและพระเทวีจึงได้กล่าวคาถาสองคาถาว่าเมื่อเรือนถูกไฟไหม้บุคคลผู้เป็นเจ้าของขนเอาสิ่งของอันใดออกได้ สิ่งของอันนั้นย่อมเป็นประโยชน์แก่เจ้าของนั้นแต่ของที่ถูกไฟไหม้ย่อมไม่เป็นประโยชน์แก่เขาโลกถูกชราและมรณะเผาแล้วอย่างนี้บุคคลพึงนำออกเสียด้วยการให้ทานทานที่ให้แล้วจะน้อยก็ตามมากก็ตาม ชื่อว่าเป็นอันนำออกดีแล้ว พระสังฆเถระครั้นอนุโมทนาอย่างนี้แล้วได้ให้โอวาทแด่พระราชาว่ามหาบพิตรพระองค์อย่าทรงประมาทแล้วเหาะขึ้นอากาศทำช่อฟ้าปราสาทให้แยกเป็นสองช่องไปลงณเงื้อมภูเขานันทมูลกะ แม้บริขารที่พระราชาถวายแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าก็ลอยตามไปกับพระปัจเจกพุทธเจ้าลงที่เงื้อมภูเขานั้นเหมือนกันพระสกลกายของพระราชาและพระเทวีเต็มตื้นไปด้วยปีติ เมื่อพระปัจเจกพุทธเจ้าผู้เป็นใหญ่ในหมู่ไปอย่างนี้แล้วพระปัจเจกพุทธเจ้าที่ยังคงเหลืออยู่6องค์ได้อนุโมทนาด้วยคาถาองค์ละคาถาว่าคนใดให้ทานแก่ท่านผู้มีธรรมอันได้แล้ว ผู้บรรลุธรรมด้วยความเพียรและความหมั่นคนนั้นล่วงเลยเวตรณีนรกของพระยายมไปได้แล้วจะเข้าถึงทิพยสถาน ท่านผู้รู้กล่าวทานกับการรบว่ามีสภาพเสมอกันนักรบแม้จะมีน้อยก็ชนะคนมากได้เจตนาเครื่องบริจาคก็เหมือนกัน แม้จะน้อยย่อมชนะหมู่กิเลสแม้มากได้ถ้าบุคคลเชื่อกรรมและผลแห่งกรรมย่อมให้ทานแม้น้อย เขาก็เป็นสุขในโลกหน้าเพราะการบริจาคมีประมาณน้อยนั้น การเลือกทักขิณาทานและพระทักขิไณยบุคคลแล้วจึงให้ทานพระสุคตเจ้าทรงสรรเสริญทานที่บุคคลถวายในพระทักขิไณยบุคคลมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นซึ่งมีอยู่ในสัตวโลกนี้ย่อมมีผลมากเหมือนพืชที่หว่านลงในนาดี ฉะนั้น บุคคลใดไม่เบียดเบียนสัตว์ทั้งหลายเที่ยวไปอยู่ไม่ทำบาปเพราะกลัวคนอื่นจะติเตียนบัณฑิตทั้งหลายย่อมสรรเสริญบุคคลผู้กลัวบาปนั้นย่อมไม่สรรเสริญบุคคลผู้กล้าในการทำบาป เพราะว่าสัตบุรุษทั้งหลายย่อมไม่ทำบาปเพราะความกลัวถูกติเตียน บุคคลย่อมเกิดในตระกูลกษัตริย์เพราะพรหมจรรย์อย่างต่ำเกิดในเทวโลกเพราะพรหมจรรย์อย่างกลางและบริสุทธิ์ได้เพราะพรหมจรรย์อย่างสูง ทานท่านผู้รู้สรรเสริญโดยส่วนมากก็จริงแต่ว่าบทแห่งธรรมแหละประเสริฐกว่าทานเพราะว่าสัตบุรุษทั้งหลายในครั้งก่อนหรือว่าก่อนกว่านั้นอีกท่านมีปัญญาเจริญสมทวิปัสสนาแล้วได้บรรลุพระนิพพานทีเดียว ครั้นกล่าวอนุโมทนาอย่างนี้แล้วก็ได้เหาะไปเหมือนอย่างนั้นแหละพร้อมกับบริขารทั้งหลายคาถาสุดท้ายมีอรรถาธิบายดังนี้ ดูก่อนมหาบพิตรได้มีผู้สรรเสริญคือยกย่องทานโดยส่วนมากก็จริงแต่ถึงกระนั้นธรรมบทซึ่งเป็นส่วนแห่งธรรมกล่าวคือสมทวิปัสสนาก็ดีกล่าวคือพระนิพพานก็ดีประเสริฐกว่าทานเพราะเหตุไร เพราะว่าสัตบุรุษทั้งหลายในกาลก่อนคือในภัทรกัปนี้มีพระกัสสปะทศพลเป็นต้น หรือในกาลก่อนกว่านั้นอีกมีพระเวสสภูทศพลเป็นต้น ท่านมีปัญญาเจริญสมทวิปัสสนาได้บรรลุถึงพระนิพพานทีเดียว พระปัจเจกพุทธเจ้าเจ็ดพระองค์พรรณนาอมตะมหานิพพานแด่พระราชาด้วยอนุโมทนาคาถาอย่างนี้แล้วกล่าวสอนพระราชาด้วยอัปปมาทธรรมแล้วไปที่อยู่ของตนตนตามในดังกล่าวแล้วนั่นแลแม้พระราชาพร้อมด้วยพระอัครมเหสี ก็ได้ถวายทานจนตลอดพระชนมายุครั้นเคลื่อนจากอัตภาพนั้นแล้วก็ได้เสด็จไปสู่สวรรค์พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงแล้วตรัสว่าแม้ในกาลก่อนบัณฑิตก็ได้เลือกถวายทานด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้แล้ว ทรงประชุมชาดกว่า พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายในครั้งนั้น ปรินิพพานแล้ว พระสมุทวิชยาเทวีได้เป็นมารดาพระราหุล พระเจ้าเพรุวราชคือเราตถาคตชนี้แลอรรถกถาอาทิตตชาดกว่าด้วยผู้ฉลาดเลือกถวายทานจบ ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามฟังเรื่องราวในคลิปนี้ โปรดช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน รวมถึงย้อนกลับมาดูคลิปซ้ำอีกก็จักเป็นพระคุณและเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำอย่างหาที่สุดมิได้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่านทุกทิวา ราตรีกาลเทอญ